Giant Step จับมือ LOUDLY PREFER แถลงข่าวการผนึกกำลังจัดคอนเสิร์ต DEAFHEAVEN Live in Bangkok หนึ่งเดียวใน SEA กับโชว์ระดับโลกที่ออกแบบโดยฝีมือคนไทย
ของความเป็นผู้จัดอีเวนต์ชัดเจนมากๆนะครับ อยากจะ เอ่อนำเสนอแบรนด์ใหม่ในไทยอีกทางเลือกหนึ่งนะครับในสำหรับตลาด niche ของบ้านเรา
เรียกได้ว่าได้กระแสตอบรับอย่างล้นหลามกับคอนเสิร์ตที่เป็นอีกปรากฏการณ์ของประเทศไทยกับ DEAFHEAVEN Live in Bangkok ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ เก้า สิงหาคมที่จะถึงนี้ ซึ่งทั้งสองผู้จัดผู้คร่ำหวอดในวงการดนตรีทั้งสายอินดี้อย่าง Giant Step และผู้จัดสายร็อกอย่าง LOUDLY PREFER ที่มีผลงานสร้างชื่อในการจัดคอนเสิร์ตร็อกสายลึกมาอย่างนับไม่ถ้วน ได้ผนึกกำลังร่วมกันคว้า DEAFHEAVEN วงร็อกจากซานฟรานซิสโกที่ก้าวข้ามพรมแดนของดนตรีร็อกและเมทัลและที่สำคัญเป็นวงที่ได้ชื่อว่าแสดงสดได้มันที่สุดอีกหนึ่งวง มาระเบิดความมันแบบขั้นสุดกับคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกในประเทศไทย และเป็นประเทศเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วยค่ะ
ก็สำหรับงานวันนี้ก็ ตื่นเต้นนะครับ แล้วก็ ขอบคุณนะครับ ตื้นตันมากเลยสำหรับพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ที่สนับสนุนมากันเยอะแยะเลยครับผมทั้ง Giant Steps และ LOUDLY Prefer ขอบคุณมากๆจริงๆครับผม
ขอฝากคอนเสิร์ต DEAFHEAVEN Live in Bangkok นะครับ แล้วก็ทีมงานเอ่อ Giant Step แล้วก็ LOUDLY Prefer ภูมิใจเสนอจริงๆ อยากให้ทุกท่านได้ไป ชมกันนะครับ ในคอนเสิร์ตร็อกแห่งปีจริงๆครับผม ขอบคุณมากครับ
ก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งครับเพราะจริงอย่างอย่างที่บอกแล้วเราเรามีร่วมงานกันมาแล้วนะครับ แต่เหมือนกับว่าพอตอนได้ดีลนี้นี่ก็ เขาเรียกว่าก็ค่อนข้างแข่งขันกับเวลาครับผมก็รวบรัดประมาณไม่เกินเดือนครับทำให้เกิดงานนี้ เอ่อเราเตรียมความพร้อมมาตลอดครับในในฐานะเป็นโปรโมเตอร์เนี่ยเช่นเราจัดคอนเสิร์ต อย่างทั้งทั้งของทางพี่เก่งทางผมเองเนี่ยเรามีงานที่จัดคอนเสิร์ตย่อยไซส์ประมาณห้าร้อยคนอยู่ตลอดเวลาซึ่งเราทำตามมาตรการรัฐทุกขั้นตอนครับในเรื่องของเกี่ยวกับมาตรการควบคุมเรื่องโรคติดต่อครับตรงนี้พอมันสเกลใหญ่ขึ้นเราก็ใช้มาตรการเดิมครับครับผมอย่างแรกเลยครับ DEAFHEAVEN มาบ้านเราในครั้งนี้นะครับมาเป็นโชว์แบบ full show ครับเป็นโชว์เดี่ยวแบบเต็มๆแล้วก็จะได้ดูวงที่เรียกได้ว่าเป็น innovation ของวงการร็อกเมทัลที่ที่เล่นดนตรีได้แบบถึงพริกถึงขิงมีการ create ดนตรีในหลายรูปแบบทำให้คนเข้าถึงได้เยอะครับแล้วก็ทำให้ในแง่ของการทำโชว์ของทางเราเนี่ยค่อนข้างสนุกใช่ไหมครับคุณต่าย
ครับ ครับผม เราจะ โชว์ production ของฝั่งเราเนาะ
ใช่ใช่
ครับ ไอเป็นน่าจะเป็นแบบดีที่สุดในเอเชียโอ้ย
ใช่โอ้โหขนาดนั้นเลยใช่ครับแต่ว่าก็คือก็เราก็พยายามทำให้เต็มที่เพราะว่าทางทางวงก็ให้มอบหมายให้เราได้ทำเต็มโชว์ทั้งหมดครับทั้ง full scale ของเขา คาดหวังโอ้
คาดหวังที่สุดครับ
คาดหวังที่สุดเหมือนกันคาดหวังแต่แต่ถ้าถ้าคาดหวังคือเราคาดหวังว่าคนที่มาดูทุกคนจะได้สิ่งที่ดีที่สุดกลับไปเช่นได้ความมันก็มันที่สุดได้ความชิลก็ชิลที่สุดได้ความหลงไหลในดนตรีก็หลงไหลสุดได้เจอเพื่อน
ครับ
ได้ดื่มด่ำกับ เครื่องดื่มสนุกในงานสนุกในบรรยากาศคอนเสิร์ตมากที่สุดตรงนี้เป็นหน้าที่ของเราที่จะทำให้ออกมาดีที่สุดครับ
เราน่าจะเป็น หนึ่งในเอเชียเลยเนาะที่ที่เราทำเป็น full show ให้กับ DEAFHEAVEN นะครับ ถ้าอยากรู้ว่า
เป็นยังไง
พิเศษกว่ายังไงก็ซื้อบัตร
ดูที่งาน
ดูที่งานครับ
<laughs>
จะเรียกว่าเซอร์ไพรส์ก็ ก็ได้ก็ก็ได้เนาะ
ไม่เชิงก็ได้ ได้
คือคือเซอร์ไพรส์จริง ๆ แล้วปกติ DEAFHEAVEN เล่นที่เราเป็นวงสุดท้ายนะครับ แล้วก่อนที่เขาจะบินกลับที่อเมริกา เพราะฉะนั้นเนี่ย ปกติแล้ววงสุดท้ายที่เล่นในในแต่ละประเทศในประเทศสุดท้ายเนี่ยเขาจะปล่อยของเต็มที่อยู่แล้วสำหรับสำหรับโชว์สุดท้ายนะครับครับผม
ใช่ครับ น่าจะทีเด็ดสุดท้ายน่าจะทิ้งทิ้งทวนที่นี่เต็มที่ว่างั้น
น่าจะทีเด็ดครับผม ใช่
ก็ DEAFHEAVEN Live in Bangkok นะครับผม อังคารที่ เก้า นี้นะครับผมโชว์ ดี ซี Hall Hall สองนะครับ บัตรนะครับ ซื้อบัตรได้ที่ Ticketmelon นะครับผม บัตร regular สองพันสองร้อย บาท แล้วก็หน้างานที่ สองพันแปดร้อย บาทนะครับผม ตอนนี้บัตร regular ต้องบอกเลยครับ ใกล้หมดแล้วนะครับ รีบๆเลยครับผมนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยครับผม วันงานเจอกันครับ เต็มโชว์ มันเต็มที่ full show แน่นอนครับผม